มาถึงในหัวข้อนี้ก็มาดูเรื่องของการจัดการพาเล็ตกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด ปิด หรือว่าเคลื่อนย้ายพาเล็ต รวมถึงการจัดกลุ่มใหม่ให้กับพาเล็ตค่ะ โดยในการเปิดใช้งานพาเล็ตต่างๆที่ยังไม่ได้เปิดไว้ในขณะนี้นะคะ ก็ให้ไปเลือกคำสั่ง Windows แล้วก็คลิกเลือกพาเล็ตที่ต้องการค่ะ ซึ่งก็จะมีพาเล็ตให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะคะ ทีนี้เราอาจจะจัดหลายๆพาเล็ตให้อยู่เป็นกลุ่มเดียวกันเพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะ ก็โดยการคลิกลากแท็บของแต่ละพาเล็ตออกจากกลุ่มเดิมนะคะ แล้วก็ลากไปวางข้างนอกเพื่อสร้างกลุ่มใหม่ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกพาเล็ตที่ต้องการนำไปรวม คลิกแล้วก็ลากไปทับ ก็จะปรากฏเส้นสีฟ้ารอบพาเล็ตขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ และเมื่อต้องการใช้งานพาเล็ตใด ก็ให้คลิกที่แท็บชื่อของพาเล็ตนั้นค่ะ ก็เป็นการเรียกใช้งานพาเล็ตนั้นๆนะคะ และเรายังสามารถที่จะคลิกตรงส่วนบนสุดของพาเล็ตเพื่อเคลื่อนย้ายพาเล็ตทั้งกลุ่มไปวางยังตำแหน่งใหม่ที่ต้องการนะคะ ต่อไปเราก็มาดูการต่อพาเล็ตเข้าด้วยกันตามยาวค่ะ ก็โดยการคลิกลากที่แท็บชื่อของพาเล็ตนั้นๆ หรือว่าจะคลิกลากไปทั้งกลุ่มพาเล็ตก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราจะคลิกย้ายไปทั้งกลุ่มนะคะ แล้วก็นำไปวางทับกับขอบล่างของพาเล็ตอื่น โดยจะมีเส้นขอบสีฟ้าปรากฏขึ้นแบบนี้ละค่ะ นั่นก็แสดงว่าได้มีการเชื่อมต่อพาเล็ตกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเมาส์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะปรับขนาดของพาเล็ตได้นะคะ โดยการคลิกที่ด้านล่างหรือว่าคลิกตามมุมของพาเล็ตค่ะ โดยการคลิกและลากนะคะ พาเล็ตก็จะย่อและก็ขยายตามที่เราต้องการค่ะ หรือหากเราต้องการที่จะยุบกลุ่มของพาเล็ตให้เหลือเพียงแถบชื่อเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่บนจอนะคะ ก็ทำได้โดยการคลิกที่ปุ่ม Minimize ตรงมุมบนขวานี้นะคะ กลุ่มของพาเล็ตก็จะถูกย่อให้เหลือเพียงแถบชื่อเท่านั้นค่ะ และเมื่อต้องการขยายพาเล็ตกลับคืนนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มสี่เหลี่ยมหรือว่าปุ่ม Maximize นี้อีกครั้งค่ะ หรือถ้าต้องการจะยุบพาเล็ตทั้งหมด ให้เหลือเพียงชื่อพาเล็ตนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมมุมบนขวานี้ค่ะ กลุ่มพาเล็ตทั้งหมดก็จะถูกยุบให้เหลือเพียงไอคอนแบบนี้ค่ะ และหากต้องการที่จะแสดงใหม่อีกครั้งก็คลิกที่ปุ่มเดิมนะคะ พาเล็ตทั้งหมดก็จะแสดงออกมาแบบนี้ค่ะ สำหรับพาเล็ตย่อยๆที่จัดเก็บไว้ที่ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ หากจะเปิดพาเล็ตใดก็คลิกที่ไอคอนของพาเล็ตนั้นค่ะ และหากจะปิดนะคะ ก็แค่คลิกที่ปุ่มไอคอนของพาเล็ตเดิมค่ะ หรือคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมนี้เพื่อเปิดกลุ่มพาเล็ตทั้งหมดที่เก็บอยู่ที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็คลิกอีกครั้ง เพื่อย่อให้เหลือเพียงไอคอนแบบนี้ละค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะปิดกลุ่มพาเล็ตที่ไม่ต้องการใช้งานนะคะ ก็ทำได้โดยการเลือกคำสั่ง Windows แล้วก็คลิกเลือกชื่อพาเล็ตที่มีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ด้านหน้าค่ะ กลุ่มพาเล็ตที่เราเลือกปิดไปก็จะหายไปนะคะ หากจะแสดงขึ้นมาอีกครั้งก็เลือกคำสั่ง Windows แล้วก็เลือกพาเล็ตที่เราต้องการค่ะ หรือหากว่าเราต้องการที่จะปิดเฉพาะพาเล็ตใดพาเล็ตหนึ่งนะคะ ก็ให้คลิกที่ชื่อของพาเล็ตนั้นก่อนค่ะ จากนั้นก็ปิดที่ปุ่มกากบาทข้างๆชื่อของพาเล็ตนั้นนะคะ ก็จะเป็นการปิดทีละพาเล็ตค่ะ ทีนี้ก่อนจะไปดูหัวข้อถัดไปนะคะ ในที่นี้ผู้สอนจะขอจัดเรียงตำแหน่งแล้วก็ขนาดของพาเล็ตให้กลับไปเหมือนกับตอนที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะคะ โดยให้ไปเลือกคำสั่ง Windows แล้วก็เลือก Workspace และก็เลือก Reset Palette Location ค่ะ ตำแหน่งแล้วก็ขนาดของพาเล็ตก็จะกลับสู่สภาพเดิมแบบที่เปิดขึ้นมาครั้งแรกนะคะ ต่อไปก็มาดูการจัดหน้าจอหรือว่า Workspace กันบ้างค่ะ ซึ่ง Workspace ก็จะหมายถึงลักษณะการจัดหน้าจอที่เป็นพื้นที่การทำงานของโปรแกรมนะคะ การจัดพื้นที่ในการทำงานหรือว่า Workspace เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนั้น ก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ชื่อ Default Workspace ค่ะ โดยจะมีการจัดวางพาเล็ตที่จำเป็นต่อการทำงานไว้ให้ แต่โปรแกรมก็ยังได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับการทำงานด้านต่างๆไว้อีกหลายพื้นที่เลยนะคะ โดยจะจัดวางพาเล็ตที่จำเป็นแล้วก็ทำไฮไลท์สีไว้ที่เมนูคำสั่งที่จะต้องใช้งานสำหรับการทำงานในพื้นที่ที่เลือกด้วย อย่างเช่น หากต้องการใช้ Workspace สำหรับการวาดและก็แต่งภาพนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการเลือกคำสั่ง Windows เลือก Workspace แล้วก็คลิกเลือกพื้นที่ทำงานหรือว่าเลือก Workspace แบบ Painting and Retouching นะคะ คลิกปุ่ม Yes ค่ะ เพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงนะคะ โปรแกรมก็จะจัดแสดงพาเล็ต แล้วก็ลองคลิกเลือกคำสั่งต่างๆจากเมนูบาร์ดูนะคะ ก็จะเห็นว่ามีไฮไลท์สีในคำสั่งที่ใช้สำหรับวาดแล้วก็ตกแต่งภาพให้โดดเด่นด้วยสีเขียว เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณสามารถใช้คำสั่งเหล่านี้ในการตกแต่งภาพได้นะคะ หรือหากอยากจะทราบว่าในโปรแกรม Photoshop ซี เอส สาม มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ ก็วิธีการเดิมค่ะ ให้ไปที่ Windows เลือก Workspace และก็เลือกพื้นที่หรือว่า Workspace ที่ชื่อว่า What New in ซี เอส สาม นะคะ จากนั้นก็ลองคลิกเลือกคำสั่งต่างๆใหม่ดูค่ะ จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะเน้นคำสั่งใหม่ที่มีขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ด้วยสีฟ้าเทาแบบนี้ละค่ะ และหากจะกลับไปสู่ Workspace ที่เป็น Default ของโปรแกรมอีกครั้งนะคะ ก็ให้ไปที่คำสั่ง Windows เลือก Workspace และก็เลือก Default Workspace ค่ะ Palette แล้วก็คำสั่งต่างๆ ก็จะอยู่ในรูปแบบของ Default โปรแกรม เมื่อเราเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะคะ